ฝันเห็นว่าว คำทำนาย พร้อมกับเลขเด็ดนำโชค สำหรับผู้ที่ฝันเห็นว่าว มีคำทำนายไว้ดังต่อไปนี้ คำทำนายสำหรับผู้ที่ฝันเห็นว่าว หากฝันว่า เห็นว่าวลอยอยู่บนฟ้า จะมีสุขภาพที่แข็งแรง และใครที่แก่ ที่เจ็บ ที่ป่วยก็จะค่อยๆดีขึ้น ฝันเห็นว่าวที่ลอยต่ำ จะได้รับโอกาสที่ดีในหน้าที่การงาน ส่วนผู้ที่ฝันเห็นว่าวที่ตก สิ่งที่คิดหรือสิ่งที่หวังไว้จะเป็นผลสำเร็จ ส่วนเลขเด็ดให้โชคสำหรับผู้ที่ฝันเห็นว่าว มีดังนี้ มีเลข 106 เลข 109 เลข 619 เลข 748 เลข 903 เลข 897 และเลข 11 16 19 60 03 และเลข 97 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ถูกหวย รวยรวยรวย สาธุ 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 ขอบคุณทุกท่านในการรับชมนะครับ